เห็นกล้าเท้าสีขาวแบบนี้และต้นไม้เขียวชอุ่มแบบนี้ พอจะคุ้นกันบ้างไหมคะ ว่าที่เนี่ยที่ไหน นี่แหละค่ะ เจ้าของบ้านตัวจริงเสียงจริง เอ๊ะกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อ วันนี้จะมีแขกนะคะมาที่บ้านมาดามนะคะ ก็เลยลงมาดูแลความเรียบร้อยด้วยตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังพบปะและก็ทักทายแขกกันอยู่เลยค่ะ พามามุมที่มาดามชอบที่สุดนะคะ แน่นอนค่ะมุมอาหาร วันนี้เพื่อนๆก็นำอาหารมาแชร์กันด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลย มีทั้งกระเพาะปลาข้าวยำปลาทูเนื้อเค็มทอดน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำยา และนี่นะคะขาดไม่ได้เลยคือแหนมและกุ้งแม่น้ำเผาตัวยักษ์ตัวโตเลยนะคะ ถ้าใครมาบ้านมาดามแล้วไม่ได้ทานถือว่ามาไม่ถึงนะคะ อันแน่ที่มาดามแอบมาทานอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ
กุ้งที่ดูน่าทานมากใช่ไหมคะ กุ้งมาจากบ้านแม่แป้งแม่แป้งเป็นคนทาน แป้งก็เลยเลือกตัวที่มันไม่เยอะ จริงทำมามีมันหลายตัวเพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงแล้วไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเศร้ามากเลย แป้งก็อาจจะกลับมาทำรายการการทานอาหารนะคะ พารีวิวทานอาหารนะคะ
Yeah, I'm thankful. Scratch that, baby, I'm grateful. Gotta say it's really been a while.
อืม confirm ค่ะ เลิศมากจริง ดาวมาทานกันนะ
Now you see me shine from a mile.
Enjoy eating มากๆไม่ว่าจะกินอะไรเนี่ย จริงจังเสมอค่ะเรื่องกินเนี่ยขอให้บอกเลยค่ะ อุ๊ยตายแล้วเพื่อนก็อยากคุยของกินก็อยากกินทำไงดีล่ะคะเนี่ยว่าแต่กุ้งแม่น้ำเนี่ยคอเลสเตอรอลมันสูงไม่ใช่หรอคะมาดามยังไงอะระหว่างของกินกับเพื่อนเนี่ยมาดามก็ต้องเลือก <laughs> เลือกของกินอยู่แล้วค่ะ
Yeah, I'm thankful. Scratch that, baby,
สิบสี่ ปีแต่ก็ทุกอย่างนะคะมิตรภาพมีแต่เพิ่มพูนนะคะ มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเปรียบสมัยหนังสมัยก่อนก็ต้องบอกว่าวันวานยังหวานอยู่ วันนี้ก็ยิ่งหวานขึ้นนะคะสำหรับแป้ง <laughs> เอาจริงๆอ่ะ นะคะ
ทักทายเพื่อนเสร็จก็ขอแวะมามุมโปรดกันอีกสักรอบมาดามก็คงมาดูนะคะ ดูความเรียบร้อยว่าอาหารเนี่ยมีพอให้กับเพื่อนๆหรือเปล่า ที่คนอยู่น่าจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ มาดามบอกว่าชอบมากเลิศมาก อ้าว อืมโอเคค่ะ <laughs> เชื่อแล้วค่ะว่าเป็นคนรักการกินจริงๆ มีของกินที่ไหนต้องมีมาดามที่นั่นค่ะ หืม เขียวแก้มตุยเลยนะคะ มาดามขา
'Cause I finally, 'cause I finally, oh.